โอ้ เช้าแล้วเหรอที่ชีวิตของเรา เช้ามาก็ เปิดไฟสเมตแจ้งแจ้ง วาเลนไทน์เลยแค่2-3 วัน ฉันจะเอาไป ที่ต่อฉัน เดี๋ยวฉันจะมาปรูพระนั่งกระดาน มีคนมาเลย
เอาจังเลย ไปตรงไหน
ปิดฉันทำตัวเลย ท่าทีนะ ลองเปิดอ้ากัน โอเค จะมาได้ไหม เอาฉันเอาไว้ เสร็จแล้ว ดูให้นั่งเสร็จแล้ว นั่งเลย ไหนเราสมัคร แพ็คการ์ด ทีนี้จะแพ็คเป็นขุนพี่ขุนพลนะคะ ถุงแพ็ค
ไม่ได้ใจ
แล้วก็การ์ดโรบัส ของขุนพล
เอาเลย
เทรฟ
โอ้ย
เราจะมาเลือกบัตติเกีย
มีเยอะยิ่งนะ
บัตติเกียสติกเกอร์ของเรา
แต่วิธีดี
สติกเกอร์ก่อนเราที่ไหน
จัง
เราเลือกสติกเกอร์บ้าน
บอส
ตรงนี้ตรงนี้
ไป แล้วหวดจุ่มตี
สติกเกอร์ที่น่ารักน่ารักนะคะ
ทำไม
สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ กับพี่ขน ตรงนี้จะมาแพ็คนี่แหละ จินมุกนะคะ แพ็คแบบปองปัง แล้วก็สติกเกอร์รูปหัวใจ สติกเกอร์รูปหัวใจแล้ว ต้องไปทำเล็บให้หน่อยนะคะสีสวยอินนี่เลยครูให้ทำ ต่อไป นี่ค่ะ เอาหารูใส่ซอง
ยังอยู่
นี่เลยค่ะทุกคนเอาพี่ขุนใส่เข้าไป ไม่ได้ใส่ผิดด้านนะคะทุกคน
ทั้งหมดไปเลย
ลองที่เราไปล้างหาดู ตอนที่เราเกิดสุ่มไปเขาก็จะมีแถมมาให้นะ ในที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะทุกคนได้ แต่ว่าบางครั้งเนี่ย เสร็จแล้ว แปะสติกเกอร์ เราจะพับแบบนี้ หัวใจด้วย ต้องการ
กูล้มโลกกูโลกไปละ
มากของ มากมากของไม่เยอะ นี่ค่ะ พี่ขุนพลก็แพ็คเสร็จแล้วนะ บ๊ายบาย แต่ยังไม่บายกันนะ อันนี้เราก็ จะมา ในตัวตรงที่เราจะมาตั้งในห้องเรา แล้วเราก็จะมาเรียบรอบ อันนี้เราก็ จะมาต่อเลโก้อันนี้ ทุกคน มันจะมีเม็ดเลโก้ให้เราต่ออะต่อโคตรยากเลย
ก็ซื้อ
แม่บานนี้หัวกระสือเลย เราจะมาต่อกัน ถ้าจริงน้องมีขาเราจะขาพัง กามือได้ไหมก็ได้ออกตัวเพลงใหม่ไปแล้วนะคะ ชื่อเพลง กลับมาได้ไหม มันก็ฉันเป็นนะ กลับมาได้ไหมใช่มันไม่ใช่เพลงกลับมา มันชื่อว่าเพลง กลับมาหาฉันที ก็ไม่ใช่นะคะ ชื่อว่าเพลงวันเกิดฉันนะคะ วันเพลงอะไร วันเกิดฉันปีนี้ค่ะเธอกลับมาได้ไหม ท